ลงมาจากป้ายแดงตั้ง สามแสน นะคะ กับเจ้าตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าสวยๆ ใส ๆ แบบนี้พร้อมสีเดิมรอบคันนะคะ ไฟยังใสกิ๊กไม่มีเหลืองไม่มีรอยแตกงาใด ๆ เลยนะคะ สีแดงเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสดใสสวยงามแบบนี้ใครชอบสี เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นจัดได้เลยค่ะคันนี้นะคะ เป็นสีเดิมแท้รอบคันจากโรงงานมาพร้อมล้ออลลอย แล้วก็ยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆ เป็นยางดันลอปด้วยนะคะ แล้วก็แม็กเป็นสีเทาสวยแบบนี้นะคะ พร้อมมากับแฮชแบ็กห้าประตูแล้วเรียบร้อยพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้ ใครสนใจเป็นเจ้าของนะคะ กริ๊งกรังเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม แล้วพบกับพินที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะ